สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดหาปลาเหมือนเดิมนะครับ จะไปซ้ำหมายเก่าก็ มีคนมาปักเต็มแล้วครับ ก็เลยต้องหาที่ใหม่ครับ โอ้โห จะมืดแล้วยังเกี่ยวเหยื่อไม่เสร็จเลย ก็เป็นหมายนาข้างถนนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้แต้มไหมวันนี้ สงสัยเบ็ดจะลงไม่หมดครับ คนหาปลาเยอะครับแถวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูตอนเลาะปลากันเลยนะครับ ไปครับ
พูดฟังตัวเองพูดใจกูก็สบายใจแล้ว
โอ้
เหล้าสักแบนโอ้โหมึงเอ้ย
ไงสบายใจจัดเลยนะออฟ
โอ้โห
เนี่ยก็ดิกอีกนะ
หาไม่ไม่ตะคนดิสองคนก็ได้
แจ๋วเลยนะ
แล้วจะไปเลาะตอนไหนเนี่ย
แจ๋วเลย
2 ทุ่มกว่าเดือนหงาย
เออ แล้วรองเท้าไว้ไหมหนุนหัวดิ
ไหนอยู่หลังรถ
เนี่ยรองเท้าแต่หนุนหัวดีทำหมอนไหม
โทรศัพท์ทำโทรศัพท์เข้า
<laughs> เดี๋ยวรอเวลาครับ เพิ่งเกี่ยวเหยื่อเสร็จเดี๋ยวจะไปเลาะ ไปครับ ได้เวลาแล้ว ไปเลาะเบ็ดกันดีกว่าครับ วันนี้เดือนหงายหน่อย ไปลุ้นกันครับ คันแรกทำงานแล้วปลาตัวแรกมาแล้วครับ แต้มแรก โอ้โหแต้มแรกมาแล้วครับผมอ้วนๆเลยนี่ออกแก้มครับผม มาแล้วโว้ยแต้มแรกนะออฟแก้ว
สวยจัด
ไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับตัวใหญ่โอ้ยตัวเหมาะตัวเหมาะโอ้ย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 วับเข้าไปสายสวยเลยนะครับอ้วนเติบปักสองคันได้มาหนึ่งตัว ตรงนี้อย่างดีครับ
เฮ้ยมีเสียง
มีเสียง เดี๋ยวเจอกันมีเสียงอะขึ้นดานครับผมแต้มสองครับแอ๋วเดี๋ยวไปดูคันต่อไป มีตัวมากินเหยื่อด้วยหน้านั้นอะยังอยู่กินเฉย
ใช่ คันนี้ไม่อยู่ โอ้ยน้ำก็เยอะไม่น้ำน้อยเนี่ย
น้ำก็พอจะแกะ เดี๋ยวพอมันดิ้น มันได้ยินเสียงกระเพื่อมมันก็มาแฮะ คันนี้ติดนะครับ มันนอนแอบชายริมอยู่เลย ตัวสวยเหมือนกันครับ นี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วครับ ใส่พอได้ครับผม นี่ ออกตานะครับ ดิ้นไม่หลุดแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นขั้นต่อไปครับ คันนี้ติดนะครับ สายสวยเลยครับนี่ โอ้โห สายดีเลยครับ ออกตาครับผม เราค่อยลากครับ โอ้โหมาแล้ว นี่ครับ ดูไซส์ครับ นี่ครับ เทียบกับแขนครับผม อ้วนตึ๊บเลยครับไซส์นี้ สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวปลดปลาไปลุ้นขั้นหน้าต่อครับผม คันนี้ติดนะครับ โอ้โห ปื๊ด ปื๊ดเบาครับ เบาลูก มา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  ฮึบ อุ้ยสายสวยแล้วครับ นี่ครับปลาน้ำใหม่ครับ ขึ้นมา ในนาครับผม ตัวอ้วนตุ๊บเลย โอเคครับ เดี๋ยวปลดปลาแล้วก็ไปลุ้นขั้นต่อไปครับ หมาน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  อ้าวคันนี้ติดนะครับ คันนี้ติดอีกแล้ว มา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 อุ้ย มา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 ปลาเข็มปลาเข็ม กำลังทำปลาเข็มนะครับผมแต้มนี้ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนลุ้นขั้นต่อไปครับ คันนี้ติดนะครับคันนี้ติด ดินดินดิน มัดไว้ ปึ๊บ ไซส์ปลาเข็มนะครับ เอา ออกแก้มครับผมไม่หลุดครับ สายปลาเข็มครับ ปลาอ้วนทุกตัวเลย โอเคครับเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนแล้วก็ไปลุ้นขั้นต่อไปครับ คันนี้ติดนะครับ เพิ่งเกี่ยวเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับที่มันกินเหยื่อไป เอามามามา เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ ป๊อป สวยงาม นี่ครับ ใสสวยพอได้เลยครับ เรากินเหยื่อฟรีเราไปตวงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมปลดปลาครับ ตอนนี้เราก็เลาะเบ็ดเที่ยวแรกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปักไปประมาณ50กว่าคันนะครับ ประมาณ52คัน นี่ครับ เที่ยวแรกครับผม ได้ปลาประมาณกี่ตัวเนี่ย ได้ตัวที่สวยมา2ตัวนะครับ3 6 9ได้ปลามา10ตัวนะครับ11ตัว นี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเที่ยว2ครับเที่ยว2ก็ผมคิดว่าจะเก็บเบ็ดนะครับเพราะว่า เหยื่อมันหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นเที่ยว2ครับ ก็ตอนนี้เก็บเบ็ดเที่ยว2แล้วนะครับ ก็5 ทุ่มแล้ว อ้าวคันนี้ติดนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับอุ้ย ฮึบ นี่ครับผม สายสวยเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ อ้าวคันนี้ก็ติดนะครับ นี่ครับ ตัวสวยเลยอึ๊บ ฮึบ นี่ ไซส์พอๆกันเลยนะครับ ตัวดีครับผม แต่มี2นะครับเที่ยว2โอเคครับปลดปลาก่อนครับ คันนี้หมานอีกแล้วนะครับ ที่ได้ตัวใหญ่ไปนะครับ ติดอีกแล้วครับ สายสวยเลยครับ เห็นไหมครับ มา นี่ครับ สายสวยๆครับโอ้อันนี้ติดหมิ่นครับผม ติดขอบปากเลย คันนี้หมานจริงๆ2แต้มแล้วคันนี้ได้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย โอเคครับปลดปลาก่อนแล้วไปลุ้นคันต่อไปครับ คันนี้ติดนะครับผม ดึงเข้าไปพันปลาข้าวเลยครับ อุ๊บ นี่ สายปลาเข็มครับผม พอได้พอได้ อ้วนตุ๊บ โอเคครับปลดปลาก่อนครับ โอ้ยคันนี้ติดนะครับ <coughs> คันนี้ติดนะครับ ติดนะครับหัวเบ็ดดำเลย มัดไว้นี่มัดไว้มัดไว้มัดไว้ อุ้ยตัวสวยอุ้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 ย เบา ตัวสวยครับ โอ้โหดูไซส์ครับ นี่ครับ เส้นนี้ปักไว้10คันนะครับ ได้ปลา5ตัวแล้วนะครับดูไซส์ครับ เทียบกับมือครับนี่ ไซส์สวยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นคันนี้ครับ คันโค้งเลยครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ดิ้นนะครับ โอ้โห อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่นะครับ พันหัวโค้งไปเลย เสียดายจัง ไป เดี๋ยวไปดูคันหน้าครับ ตอนนี้แล้วก็เก็บเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยวสองเลาะปลามาได้ 5 ตัวครับผม แต่มีไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันที่บ้านครับ ไป กลับบ้านก่อนดีกว่าครับ นี่ครับผลงานปลารวมนะครับ เลาะมา2เที่ยวนะครับ เบ็ด52คันนะครับ ก็ได้ปลา10กว่าตัว แต่ก็มีไซส์สวยๆนะครับ ไป ก็ประมาณสัก3โลน่าจะได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับผม